หวาน ฉันเจ็บคอ
นานหรือยัง
4 วันละ
ฉันก็เป็นร้อนใน ตรงนี้หนึ่ง นี่สาม
น้ำมูก ฉันต้านทานไม่ไหวละ
ได้แต่ลุ้น รอวันที่มันจะปะทุ
มันถาโถมมาไม่หยุด
แห้งเหือดเป็นผุยผง ฉันอยากจะจบมัน
ขิง
ใช่ พืชใบเดี่ยว หัวใต้ดินมีกลิ่นหอม
ขิงจริงด้วย
ก็เออสิวะ พูดขนาดนี้แล้วจะให้เป็นอะไรฮะใหม่คิวมินซี เครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้ง ต้านการอักเสบก่อนเกินต้าน ด้วยขิงสกัดเข้มข้นจากอเมริกา 1,000 มิลลิกรัม อนุภาคเล็กระดับนาโน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีสารกันบูด ต้านก่อนเกินต้าน คิวมินซี เครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้ง
แล้วทำไมเพิ่งเอามาให้กิน
ก็เพิ่งออกใหม่ปะ
เพิ่งออก
อ๋อเพิ่งออกเหรอ
เพิ่งออก
อ๋อ